โคกหนองนาโมเดลมือใหม่ เพิ่งเริ่มปลูกค่ะ ดินทรุดด้วยตรงนู้น เลี้ยงปลาไว้ ดินทรุดหมดเลย น้ำแห้งหมด ปลาลงคลองไส้ไก่หมดปลาดุก อันนี้ปลาหมอค่ะ ปลาปลาหมอนา ปลาหมอนาขยายพันธุ์เองค่ะเนี่ย มันขยายพันธุ์เอง ขยายพันธุ์เก่งมากเลย เอาไปปล่อยไว้บ่อกบ ทีนี้ขยายพันธุ์ได้แบบเยอะมาก ทีนี้รื้อบ่อก็เลยเอามารวมกัน บ่อเก่าก็ยังเหลืออยู่ เขากินผักบุ้ง กินผัก กินอาหารเม็ด กินได้หมด เยอะมาก นับไม่ได้ค่ะว่าไม่รู้กี่ตัว เพราะว่าเอามาปล่อยนี่ อืม เวลาเขาโตนี่คง โอ้ บ่อนี่คงแบบเต็มหมดเลยแน่เลย เป็นความสุขเล็กๆ มีความสุขที่สุดเลย ได้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบ หวานอาหารแป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมด